สวัสดีครับ ผม Ozzy จาก Seven Shop นะครับ วันนี้มาแนะนำแบตสำรองกันอีกรุ่นนะครับ เป็นซีรีส์นี้นะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิวรุ่นหนึ่งไปแล้วนะครับ เป็น Joyroom เหมือนกันนะ ตัวที่แล้วจะเป็นรุ่น JR-QP 192 นะครับ ตัวนั้นจะเป็น 20,000 มิลลิแอมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นน้องเขานะ เป็น JR-QP 191 นะครับ เป็นpower bank ชาร์จเร็วระบบ PD นะครับ 22.5 วัตต์ เพียงแต่ว่าข้อแตกต่างก็คือตัวนี้มันจะเล็กกว่านะครับ เป็นขนาดความจุที่น้อยลงนั่นเองนะครับ แต่ว่า โดยโครงสร้างนะครับ แผงวงจรวิธีการทำงานระบบต่างๆเนี่ยเหมือนกันหมดเลย ต่างกันแค่ความจุนะ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เรามาดูที่กล่องก่อนนะครับ กล่องก็เป็น layout เหมือน Joyroom ทั่วๆไปแหละ ตรงนี้ก็เป็นโลโก้เขานะครับ แล้วก็ รหัสชื่อรุ่นจะอยู่ตรงนี้นะครับ JR-QP 191 นะครับ เป็น 10,000 มิลลิแอมแบตเตอรี่นะ ก็นี่นะครับ 22.5 วัตต์นะครับ power bank 10,000 มิลลิแอมเขาจะเขียนบอกอยู่ตรงนี้เลย ก็ชาร์จเร็วในระบบ PD นะครับ ก็สเปคก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เขาจะบอกว่า เป็นระบบชาร์จเร็วนะครับ แล้วก็ชาร์จเร็วด้วยระบบ PD เนี่ย ได้ 20 วัตต์นะครับ แล้วก็ support multiple fast charge protocol ก็หมายถึงว่า support ระบบชาร์จต่างๆ หลากหลายนะครับ เช่นแบบ ระบบ PD นะครับ ระบบ Qualcomm Quick Charge อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะบอกว่ามี output นะครับ หรือช่องจ่ายไฟออกเนี่ย 3 ช่องด้วยกันนะครับ ประมาณนี้ สเปคคร่าวๆก็ อยู่ด้านหลังนะครับ ก็จะพิมพ์บอกไว้นะครับ นี่นะครับ ชาร์จได้ 22.5 วัตต์นะครับ support PD เวอร์ชัน3นะครับ Quick Charge เวอร์ชัน3นะครับ แล้วก็ โทรศัพท์ที่ใช้ได้ก็จะเป็นนี่นะครับ เป็น Samsung Huawei นะครับ เนี่ยนะครับ รหัสโปรโตคอลเขานะครับ AFC SCP อะไรตรงนี้ ตรงนี้ผมก็ต้องบอกว่าผมก็ไม่ได้รู้ข้อมูลมากนะ เกี่ยวกับโปรโตคอลตรงนี้นะครับ แต่ว่ามันก็ support ฟังก์ชันพื้นฐานที่เราใช้กันในระบบชาร์จเร็วนั่นแหละนะครับ ก็คือระบบ PD แล้วก็ QC นะครับ ตรงนี้ก็บอกว่ามีตัวเลขขนาดใหญ่นะครับ บอกปริมาณแบตที่เหลือนะครับ แล้วก็มีช่องชาร์จเข้าตัวแบตได้ 2 ช่องนะครับ แล้วก็ จ่ายไฟออกได้ 3 ช่องนะครับ ประมาณนี้ สเปคก็ตรงนี้อีกนิดหนึ่งนะครับ ชื่อรุ่นนะครับ JR-QP 191 นะครับ ความจุ 10,000 มิลลิแอมนะครับ Rate Capacity นะครับ หลังจากที่ หารแล้วจะเหลือ 6,000 มิลลิแอมนะครับ ที่ 5 โวลต์ 3 แอมป์ก็เหมือนที่บอกไว้ทุกคลิปนะครับ ผมเคยอธิบายเรื่องนี้ไว้แล้วนะ ลองย้อนดูกันนะ ก็จะอธิบายว่าทำไมจากหมื่นมันเหลือ 6,000 นะครับ มันเป็นแบบนี้กับแบตเตอรี่สำรองทุกอันนะครับ ไม่ใช่ว่าเฉพาะรุ่นใดรุ่นหนึ่ง เพียงแต่ว่า ตัวแบตเตอรี่บางยี่ห้อเขาก็แจ้ง บางยี่ห้อเขาก็ไม่แจ้งนะครับ ก็ลองดูกันเอานะครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็นค่าชาร์จเข้านะครับ ก็ Input นะครับ ระบบ Type C นะครับ ชาร์จตัวมันนะ Maximum คือ 5 โวลต์ 3 แอมป์นะครับ 9 โวลต์ 2 แอมป์ 12 โวลต์ 1.5 แอมป์นะครับ แล้วก็ สำหรับ Input แบบไมโครก็คือ 5 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ 9 โวลต์ 2 แอมป์ แล้วก็ 12 โวลต์ 1.5 แอมป์นะครับสำหรับช่องไมโครชาร์จตัวมันนะ ชาร์จได้ 2 อัน นะครับ ทีนี้ก็มาถึง Output นะครับ Output Type C เนี่ยก็ได้ 5 โวลต์ 3 แอมป์นะครับ9 โวลต์ 2.22 แอมป์ 12 โวลต์ 1.67 แอมป์นะครับ แล้วก็ USB อีก 2 ช่องนะ ก็จะจ่ายเฉลี่ยกันนะครับ ถ้าเราเสียบเยอะมันก็จะหารกันไป เพราะว่ามันใช้ชุดวงจรเดียวกับตรงนี้นะครับ ก็จะจ่าย 4.5 โวลต์เนี่ยได้ถึง 5 แอมป์เลยนะครับ แล้วก็ถ้า 5 โวลต์จะเหลือ 4.5 แอมป์นะครับ แล้วก็ 9 โวลต์จ่ายได้ 2 แอมป์นะ คือ 18 วัตต์นั่นเองนะครับ แล้วก็ 12 โวลต์ 1.5 แอมป์นะครับ นี่นะครับ USB-C จ่ายรวมนะครับ 5 โวลต์ 3 แอมป์นะครับ ในกรณีที่เราชาร์จคู่เนี่ย USB-C นะครับ จะถูกตัดลงมา ไม่ทำงานในระบบ PD ก็จะจ่ายไฟแค่ 5 โวลต์นะครับ ได้มากสุดที่ 3 แอมป์นะครับ น้ำหนักคือ 249 กรัม หรือ 2 ขีดครึ่งนั่นเองนะครับ วัสดุก็เป็นพลาสติก ABS นะครับ ในการทำตัว body แบตสำรองนะครับ แล้วก็เป็น fire proof ด้วยนะครับ ก็คือเป็น material นะครับ ตัว body เนี่ยเป็นแบบกันไฟนะครับ ก็คือไฟจะไม่ติดลามไปนะครับ อาจจะละลายได้เป็นบางส่วนในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉิน แต่ว่ามันไม่ติดไฟนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นขนาดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสเปคข้างกล่อง ทีนี้มาดูตัวมันกัน อุปกรณ์ในกล่องมีแบต1อันนะครับ มีสายชาร์จแบบ USB A to C สั้นๆ 1 เส้นนะครับ ก็ดูธรรมดานะไม่มีอะไร แล้วก็คู่มือ 1 แผ่นนะครับ ก็มาดูที่ตัวแบตเตอรี่เลย ตัวแบตเตอรี่ก็เหมือน QP 192 เลยเพียงแต่มันบางกว่าเห็นไหมฮะมันก็ไม่หนามากนะครับ ก็จริงๆแล้วแบต 10,000 มิลลิแอมป์เนี่ยเป็นไซส์ที่ ผมว่าส่วนมากเนี่ยจะซื้อกันขนาดประมาณนี้นะ เพราะอย่างผมใช้เองนะครับ คือเราไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นนะครับ ส่วนมากแล้วนะครับ ก็พกสำรองไว้ประมาณ 10,000 มิลลิแอมป์เนี่ยกำลังสวยนะครับ คือเผื่อคนอื่นยืมเผื่อแฟนใช้เผื่อเราเองแบตหมดในกรณีบางกรณีนะครับ แต่ว่า ผมว่า 10,000 มิลลิแอมป์เนี่ยมันเพียงพอแล้วล่ะ ชาร์จได้ประมาณเฉลี่ยนะฮะ โทรศัพท์เกือบทุกรุ่นเลยก็จะชาร์จได้ประมาณ 2 รอบ 2 รอบหน่อยๆ แล้วแต่นะครับ เพราะว่า พอหารแล้วมันจะเหลือ 6,000 นะ ก็จะชาร์จได้ประมาณ 2 รอบ ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับสำหรับการพกแบตสำรอง 1 อันเพื่อชาร์จโทรศัพท์สำหรับการใช้งานแบบคนถึง 2 คนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในระยะเวลาที่ไม่นานมาก เพราะว่า ผมขายหน้าร้านนะฮะ ก็แบตเตอรี่ 10,000 เนี่ยขายดีที่สุดอยู่แล้วนะครับ ไซส์มันไม่ใหญ่เกะกะมากนะครับ ไซส์เนี่ย เปรียบเทียบง่ายๆ คือขนาดมันจะประมาณโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งแหละ เหมือนเราพกโทรศัพท์ไว้เครื่องหนึ่งเห็นไหมฮะ อันนี้เป็น iPhone 13 Pro Max ก็จะใหญ่กว่านิดนึง แต่ว่าโดยค่าเฉลี่ยมันอย่างเงี้ยนะฮะ อารมณ์มันจะเหมือนเราพกโทรศัพท์ไว้เครื่องหนึ่งนะครับ ก็ยังถือว่าไม่เกะกะ แล้วก็น้ำหนักไม่มากนะครับ2ขีดกว่า นะครับ ถ้าเป็นพวก 20,000 อะไรเงี้ย มันก็จะเริ่มหนามาอีกเท่าหนึ่งแหละนะครับ ก็จะมีความพกยากขึ้นนิดหนึ่ง นะครับ ก็วัสดุเป็นพลาสติกทั้งตัวแบบนี้สีดำนะครับทำเป็นลายฟ้าๆตรงนี้เขียนว่าเป็นเลข 10 แล้วก็มีบวกนะครับ ก็น่าจะหมายถึง 10,000 มิลลิแอมป์นะครับ ตรงส่วนด้านเนี้ย ก็เป็นจอแสดงผลขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งจริงเดี๋ยวมันก็จะมีตัวเลขแค่ชุดตรงนี้แหละ แต่ว่า เขาก็แบ่งมาเกือบครึ่งเลยนะครับ เป็นส่วนที่ทำให้มันดูแบบมี layer นะฮะมีแบบมีดำๆเงาๆกับดำด้านอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ตัววัสดุด้านข้างก็เป็นพลาสติกนะครับ ไม่มีอะไรเลย พิมพ์บอกไว้ตรงนี้ 22.5 วัตต์นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มปลดนะครับ ให้ไฟมันติดนะครับ เพื่อเช็คแบตเตอรี่ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นซ็อกเก็ตชาร์จต่างๆ เขาจะมีพิมพ์บอกไว้เลยนะครับ 2 ช่องนี้เป็นช่องจ่ายไฟออก นะครับ สีฟ้านะครับ QC 3.0 แล้วก็ช่องไมโครตรงนี้นะครับ ตรงกลางเนี่ยสำหรับจ่ายไฟเข้าก็คือ จำง่ายๆ คือจ่ายไฟออกใช้ 2 ช่องข้างนะครับ ส่วนช่องตรงกลางเนี่ยไมโครเอาไว้ชาร์จเข้าอย่างเดียว ส่วน Type C ตรงกลางนะครับ ชาร์จเข้าได้แล้วก็ชาร์จออกได้ด้วยนะครับ เอาไว้ชาร์จอุปกรณ์อื่นได้ด้วย แล้วก็ชาร์จตัวแบตได้ด้วย ก็คือ Type C นี่จะเป็น Dual นะครับ สามารถ in กับ out ได้นะครับ ด้านหลังก็มีสกรีนรายละเอียดต่างๆไว้นะครับ เหมือนกับข้างหลังกล่องแหละนะฮะ แล้วก็มาตรฐานต่างๆที่เขาผ่านมานะครับ ประมาณนี้ แบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็มีพิมพ์ไว้ว่า make choice be simple ประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ส่วนในส่วนของแบตสำรองก็เวลาเรา operate นะครับ จะเปิดเครื่องก็กดทีหนึ่งนะครับ จอมันจะติดขึ้นมานะครับอันนี้ไฟผมเซตไว้สว่างนะ ก็เลยเห็นตัวเลขไม่ชัด แต่ว่าก็ อย่างนี้นะครับ ชัดเจนดี เขาจะทำเป็นเหมือนจุดๆๆๆๆนะครับ เป็นตัวเลขแบบไม่ใช่ขีดๆนะ ก็สวยดีนะ แล้วเดี๋ยวมันจะมีสัญลักษณ์ Quick Charge ตรงนี้ด้วยเวลาชาร์จเร็วเห็นไหมว่าจริงๆ ส่วนจอมันแค่นี้เอง แต่ว่าเขาก็ทำแบบเผื่อมาอย่างนี้ดำๆเลยนะครับ อันนี้ก็คงไม่มีอะไรเป็นเรื่องดีไซน์นะฮะ นี้เรามาลองชาร์จกันก็เช่นเคยนะ เดี๋ยวผมจะเอามิเตอร์มาเสียบนะครับ แล้วก็แต่ว่าครั้งนี้จะลองแค่ถ่ายสาย Type C ไปเลยสายแบบ PD นะครับไปเลยนะครับ ว่ามันชาร์จเร็วได้ ตามที่เขาแจ้งมาหรือเปล่านะครับ ก็ผมขอเสียบก่อนนะ นี่ผมเสียบมิเตอร์เข้าไปแล้วนะครับ แล้วเราก็ เสียบสายนะครับ ติดแล้วนะครับ ทีนี้ก็เรามาดูกัน โทรศัพท์ที่ใช้ก็เหมือนเดิมนะครับ เป็น iPhone 13 Pro Max นะครับ วันนี้แบตก็ไม่ต่ำมากนะ 48% นะครับ อาจจะ ขึ้นชาร์จเร็วไม่เต็มร้อยนะฮะ แต่ว่าก็น่าจะทำงานระบบชาร์จเร็วแล้วล่ะผมเสียบชาร์จแล้วนะครับ จากนั้น เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ ให้ ตัวระบบมันอ่านค่าก่อนนะครับ เปลี่ยนเป็น 9 โวลต์แล้วนะครับ เนี่ย ค่าแอมป์กำลังขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ตอนนี้ 9.09 โวลต์ 9.21 9.22 นะครับ 1 แอมป์ นะครับ ดูว่าสุดที่เท่าไหร่นะครับ ขึ้นเรื่อยๆนะ ยังขึ้นนะครับ น่าจะทำงานเต็มระบบแหละ นะครับ น่าจะได้ประมาณ 20 วัตต์เหมือนเคย นะครับ 1.9 1.82 1.79 อยู่แถวนี้นะครับ 2 แอมป์แล้ว นะครับ 2.16 ก็ประมาณ 20 วัตต์นะครับ 9.22 คูณ 2.17 นะ 9 2 18 นะครับ เศษคูณกันจะได้ประมาณวัตต์กว่าๆ2วัตต์ก็ ประมาณ 20 วัตต์นะครับ ก็แปลว่าตัวเนี้ยนะครับ สามารถชาร์จเร็วในระบบ PD ได้ 20 วัตต์จริงอย่างที่เขาเคลมนะครับ เพราะว่า ค่า 22.5 ที่เขาแจ้งมาเนี่ย มันคือค่าจ่ายไฟรวมนะครับ ในกรณีที่เราใช้มากกว่า 1 ช่องนะครับ แต่ว่าถ้า PD เองเนี่ยเขาจะแจ้งไว้ตรงนี้เลยว่าได้ 20 วัตต์นะครับ ก็ตรงตามสเปคนะครับ เวลามันทำงานระบบชาร์จเร็วจะมีรูปสายฟ้าสีฟ้าๆขึ้นตรงนี้ด้วยเห็นไหมตรงนิ้วก้อยผมชี้เนี่ย นะครับ ก็ถือว่าทำงานได้สมบูรณ์นะครับ เป็นแบตเตอรี่ 10,000 มิลลิแอมป์ที่มีระบบชาร์จเร็ว แล้วก็ราคาไม่สูงจนเกินไปนักด้วย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ JR-QP191 นะครับ ก็เช่นเคยนะ ถ้าสนใจสินค้าตัวนี้นะครับ ก็ติดต่อที่ร้านได้เลยนะครับ รวมถึงตัวแทนจำหน่ายต่างๆนะ ก็จะได้รับการประกันและการดูแลหลังการขายเช่นเดียวกันนะครับ สบายใจได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ